คืนนี้มาที่สถานีรถไฟฮานอยนะครับ มาขึ้นรถ ไปซาปาครับ สถานีรถไฟ ฮานอย สถานีรถไฟแห่งนี้นะครับตั้งอยู่บนถนน ชื่อเลสวน อยู่ในเขตวังเกียมครับ ที่มีวังเกียมเล็ก เนี่ยอยู่ในกรุงฮานอยครับเป็นสายเหนือใต้ ท่านว่าสถานีรถไฟ ฮานอยเนี่ยครับกับสถานีหัวลำโพง ใครเกิดก่อนกันครับ น่าสนใจนะครับ สถานีรถไฟฮานอยนี้นะครับ เกิดปี 2445 ขณะที่สถานีหัวลำโพงนะครับ เกิดเมื่อ 2400 เท่าไหร่ดีครับ53ครับ แสดงว่าสถานีรถไฟแห่งนี้นะครับมีอายุมากกว่าสถานีรถไฟหัวลำโพงของเรา8ปีครับ ของเขายังใช้งานอยู่ครับของเรานี่ย้ายออกไปสู่ที่บางซื่อครับ บ้านเรานะครับมีการย้ายสถานีรถไฟ ออกไปด้านนอกครับ จริงๆควรจะอยู่ในใจกลางเมืองนะครับ ยิ่งกว่านั้นนะครับในนิวยอร์กหรือว่าลอนดอน หรือที่อื่นๆเนี่ยครับสถานีรถไฟ ที่ไปต่างจังหวัดสถานีรถบัสที่ไปต่างจังหวัด ก็อยู่ในอาณาบริเวณใกล้เคียงกันครับแต่ของเราพยายามจะแยกส่วนออกไปข้างนอก ทีนี้คนที่มาจากเชียงรายจะไปต่อไปที่อื่นเนี่ยครับ นะอาจจะขึ้นเสียค่าแท็กซี่มากกว่าอีก นะกว่าจะออกจาก สถานีซึ่งอยู่ชานเมืองมาอยู่ในเมือง มาเข้าเมืองเนี่ยครับลำบากกว่าอีกนะบ้านเราคิดแบบแยกส่วนครับของเขายังใช้งานอยู่เลยครับแต่สถานีหัวลำโพงเราว่าจะทำพิพิธภัณฑ์ซะแล้ว จากสถานีนะครับนี่ด้านนอกนี่ก็เป็น อาคารร้านรวงต่างๆ ตรงนี้รู้สึกเขาจะทำเป็นรถใต้ดินหรืออะไรที่อย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ ว่ามีหลายสายนะครับ 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 45 ตี 5 เศษ 6 โมงเช้า ในสถานีรถไฟนี่มีชั้นบนด้วยครับ ว่า ไม่ธรรมดา ว่าสถานีรถไฟใหญ่ครับ โอ้ผู้คนคลาคร่ำ แพลตฟอร์มบีซาปา นี่แหละครับ สถานี รถไฟฮานอยครับ ในใจกลาง กรุงฮานอยประเทศเวียดนาม